เฮ้เฮ้สวัสดีค่ะ เฮ้สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับชิคกี้พายค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของชิคกี้พายนะคะ วันนี้ค่ะชิคกี้พายดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่าชิคกี้พายมีแขกรับเชิญพิเศษพิเศษ นั่นก็คือพี่สาวของชิคกี้พายโน
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะโนวาก็จะมาเล่น cup song เป็นเพื่อนชิคกี้พายนะคะ แล้วก็พี่โนวาไม่โกรธชิคกี้พายแล้วนะคะ โอเค พี่โนวาพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคค่ะ พร้อมแล้วนะคะ โนวาต้องร้องเพลงให้ชิคกี้พายก่อนนะคะ แล้วก็ชิคกี้พายจะเป็นคนเล่น
โอเค
แล้วต่อไปก็จะเป็นชิคกี้พายร้องเพลงให้โนวาแล้วโนวาเล่น แล้วก็รอบที่สามก็เล่นพร้อมกันโอเคไหมอืมโอเค
โอเคโอเค พร้อมกันโอเค
โอเค พร้อมแล้วค่ะ
I've got my ticket from the long way round Two bottle whiskey for the way And I'm sure would like some sweet company And I leaving tomorrow, what do you say? When I'm gone, when I'm gone, you gonna miss me when I'm gone. You gonna miss me by my hair, you gonna miss me everywhere. Oh, you gonna miss me when I'm gone.
เป็นยังไงบ้างคะพี่โนวาชิคกี้พายเล่นได้ไหม
โอเค
โอเค ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นตาของพี่โนวานะ ชิคกี้พายจะร้องเพลง พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วโอเค
ทำให้ดีนะ
Yes.
โอเคหนึ่งสองสาม I got my ticket from the long way round Two bottle whiskey for the way And I'm sure I would like some sweet company And I'm leaving tomorrow, what do you say? When I'm gone, when I'm gone You gonna miss me when I'm gone. You gonna miss me by my hand. You gonna miss me everywhere. Oh, you gonna miss me when I'm gone, when I'm gone, when I'm gone. You gonna miss me when I'm gone. You gonna miss me by my talk. You gonna miss me by my walk. You gonna miss me when I'm gone. โอเคค่ะ ทุกคนค่ะชิคกี้พายไม่รู้ว่าชิคกี้พายร้องผิดหรือว่าพี่โนวาเล่น
ชิคกี้พายน่ะร้องผิด
ไม่เป็นนะคะ โอเค ตอนนี้โนวาเราต้องเล่นพร้อมกันนะ
โอเค
โอเค พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้
โอ ทุกคนคะตอนนี้นะคะมาดูกันว่าใครจะเล่นดีกว่ากันนะคะ ระหว่างโนวาแล้วก็ ชิคกี้พายนะคะ โอเค โนวาชิคกี้พายต้องเล่นดีกว่าโนวาแน่ๆเลย โอเคหนึ่งสองสามตัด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 
I'm gonna take it from the long way round To bottle whiskey for the way And I'm sure
And I'm sure
would like some sweet company And we're leaving tomorrow, what do you say? When I'm gone, when I'm gone,
You gonna miss me when I'm gone.
You gonna miss me by my hair. You gonna miss me everywhere.
You gonna miss me
You gonna miss me when I'm gone.
เย้ชิคกี้พายทำได้ดีกว่าโนวาโอเคค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะให้คะแนนชิคกี้พายกับโนวาด้วยนะคะว่าใครเล่นได้ดีกว่ากันนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ โอเคค่ะชิคกี้พายหวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่โนวาด้วยนะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะโนวาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย subscribe ให้ชิคกี้พายด้วยนะคะ
โอเค